ผมเป็นนักสืบกูนะ วันนี้ผมจะเป็นนักสืบคนนั้นบอกสิ ไปเจอกัน ฉันได้ยินว่ากุ๊กบอกแถวนี้ว่ามี มีปีศาจอยู่ในนี้อยู่ได้ยิน
มีสันมีปีศาจอยู่ที่นี่จริงนะ จริงนะเกอกีกา
มีปีศาจจริงนะถามจริง ก็กี่ก็มีปีศาจจริงหมายความว่าเราต้องไปสำรวจใช่ป่ะ ฮะจะต้องไปสำรวจ มามันอันก็กี่อันตรายมากเลยนะเฮ้ยกุ๊กมันไม่อันตรายหน่อย ใช่ ไม่อันตรายหรอกเฮ้ทุกคนดู กี่จริงนะฮะไม่อันตรายเกิก็เป็นเกิกี่เจอ ฮะเธอไม่ไปดูเธอก็จากการเธอ เอาจริงสิใช่เกอกี่กะกูก็ไม่มีทางเลือก กูต้องไปเดี๋ยวนี้เลยจะเวท
จำไว้นะเกอกี่ เกอกี่
โอ้ไม่เราต้องหาอุปสรรคอันตรายทุกอย่างด้วย เป็นอันตรายมากเลยนะเพราะว่าเราต้องเตรียมกูกี่ต้องเตรียมอะไรหรือเปล่าอยู่กูก็เอาอาวุธให้ นี่ไงก็อาวุธที่กุ๊กบอกเนี่ยใช้ที่ขุดเพื่อขุดไปซะก็กี่ นี่ ก็ได้ฉันจะหยิบก็ได้ งั้นฉันไปกัน อุ้ย อุ้ย ไม่นะโอ้ยย่า นะและทีนี้กูบอกว่าให้ขุดตรงนี้ เอาจริงสิฉันต้องไม่ขุดไม่เป็นด้วยโอเคเธอทำกุ๊กโอเค แหวะ งั้นไปขุดกันเลย แน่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  แน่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  น่ะ โอเคทีนี้ฉันก็เจอของที่สำคัญแล้ว โอเค มันมีมันมีปีศาจจริงอะฮะไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะ
โดนหลักเส้นแล้วฮิฮิ
ว่าไงนะ
เกอกี่ ฮิฮิ
Help ช่วยฉันด้วย ว่าไอ้กูมันหลอกเราแฮะเออต้องหาวิธี ต้องหาวิธีแล้วกูมันหลอกเรา เจอดีแน่ ย่า
กุ๊กก็บินไปไม่ให้จับได้เด็ดขาดฮิฮิ ก็กี่กุ๊กจนหลบหนี้
ไม่นะกูก็ไปแล้วโอเคคราวนี้ฉันต้องไปแล้ว อ๋อที่นี่มีเรือนี่
โกกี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  โกกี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 โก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 กีกี
นี่ได้ละซิ่งเรือแล้ว อ๋อเนี่ยโอเคกูก็หนีแล้ว
ก็กี่จะแอบที่ไหนก็แอบตรงนี้
ไม่นะเราต้องไปแกโอเค ฉันจะช่วยเราให้ความยุติธรรมนี่ วัดหายไปไหนวะ โอ้ช่างเหอะหนีกัน เดี๋ยวเราไปแล้ว โอเคนั่นไปหากุ๊ก ไปไหนวะ ต้องลงไปใช่ปะ ว้าว ต้องลงทุน เฮ้ยอยู่ไหนวะ ช่วยโปรดหาเจ้ากุ๊กหน่อยสิ คนดู กูดอช่วยหน่อย ฮะว่าไงนะอยู่ตรงนี้ตรงนู้นไงกูดูตรงนี้ โอ้ขอบคุณค่ะท่า ฉันเร็วใจเราจะกุ๊ก
ก็กี้
ว้าว
ก็กี้ไม่ให้จับ
คุณฮ่า ช่วยหนูด้วยก็ได้ ช่วยอะไรจับกุ๊กมาที่ก็ได้เลย
ก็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  ก็
เออ ไปลงไปลงไป
ก็
เฮ้ย
ก็ก็โดนจับเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า เออแกโดนจับข้อหากินเหล้านะกุ๊กแก หลบในไม่ได้แล้วฮ่า ฮ่า